เรามาอยู่ที่ซอยละลายซับ
คนขายก็น่ารัก
คนขายน่ารัก
คุณปุ๊กก็เลยจะซื้อเลย
ซื้อ เลย ซื้อที่คนขายอะ วันนี้แบบอร่อยอะ
อะไรอ่ะ
อยากกินเลยอะ Don't kill me คุณร้องดี มาก
And I don't know victory
เสียงดีมากเลย
from loss anymore.
ก็จิงโจ้ก็อาบน้ำได้แล้วก็ลงน้ำได้ก็ไปได้หมดเหมือนกันเออจริงจริงถอดกับไม่ถอด
เจ๋งดี อยากจะเดินบนนั้นน่ะ
Harbour Bridge Walk ครับสามารถขึ้นได้นะฮะเป็นหนึ่งในกิจกรรม
ค่ะ
top 3 เลย คือมองฝั่งนี้กับฝั่งนี้มันแบบสวยหมดเลยอะมองตรงไหนก็สวย ทางเป็ด
โอ้จริงด้วยน่ารักมาก
โอ้ยน่ารักจังเลยอะมันน่าขึ้นเลยอะ นี่มันอยู่รายการ National Geographic หรือเปล่าเนี่ย อิจฉาไหมล่ะมันดูน่าอิจฉามาก
อิจฉาใช่ไหมอิจฉาใช่ไหม